เฮ้ยสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเนี่ย
เปิดเร็วมาก เขาจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
ยินดีต้อนรับครับเข้ามาสู่ Palworld กับน้องโซอี้อีกครั้งนะครับว่าไงน้องโซอี้ซูมหน้าซูมตาเข้าไปหน่อย
มาแล้ว รีแลกซ์
สายพันธุ์ไหนอะไรยังไง
มันจะต้องเป็นท่าที่ยากมากแน่
งง ภารกิจวันนี้ของเราเราจะไปที่ไหนกันดีครับท่านสมาชิกทั้งหลาย
ๆอีกแมป
เฮ้ยทำไมแบบผมหน้าตาเปลี่ยนไปไอโซนที่มันเคยเปิดเปิดเอาไว้มันไม่เปิดแล้วเกิดอะไรขึ้นเหมือนมันรู้แล้วเราไม่ได้ไปฮันแน่แกไม่ได้ไปนะซีก็เลยปิดไว้ไปตีนี่ก่อนเปล่ายูนิโวยูนิโวอยากได้อยากโดนยูนิโวยูนิโว
หรอ นะ
มันธาตุอะไร Univolt อะ
สายฟ้า
สายฟ้าเราต้องเอาธาตุหินไปตี เนี่ยไอ้นี่ก็สายฟ้ารีแลกโซลัส รีแลกโซลัสลักเดี๋ยววันนี้เราจะไปตีรี
ใครสักคน
จะเสร็จแล้ว
แลกโซลัสลักกับยูนิโวยูนิโวยูนิโว
บอลเขียวเหรอของ
สมสู่กันเสร็จแล้ว
สมสุ <laughs> สายพันธุ์ของมัน
เฮ้ยไหน ออกไข่ ออกไข่
อุ้ยเดินเดินผ่านเหมือนไข่ออกมาจริงๆเย
อุ๊ย ไข่ใหญ่มาก
้
ไข่อะไรเนี่ยธาตุดินเหรอ
ใช่แล้ว
Huge Lucky Egg
เลย
ย่า
ไข่ใหญ่มาก
ใช่แล้ว
เอ้ยมิ้นไข่ใหญ่มาก
ไข่มิ้นท์ใหญ่มาก
โอเคทีมพร้อมแล้ว
อ๋อตรงนี้
มีมวง
ขอยืม
มีโซโลจูโร่
นี่ขอยืมตรงนี้หน่อย
นกย่างระเบิดเวลาระเบิดตูดโอเคเรียบร้อยลอมาฟู
มาเลย
ไปยูนิโวอยากได้อยากโดนยูนิโวยูนิโวได้ copper key มาอุ้ยนี่ไง
เอง
ยูนิโว
อะไรแบบ
อ่ะ
หมายหมายถึงเราตีมันเจ็บแน่นอน
มาเลยท่านสมาชิก
ลาก่อน
ตูม เรียบร้อยไปหนึ่ง
ล้มเลย
เอ้ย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 มันยังไม่ตายโอเค
มันจะตาย
ดี
ไม่ตายง่าย ๆ หรอก
โอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพนกวินผมอะ
้หมายถึงเพนกวิน โอ้ยิงทีละหนึ่งอย่างเจ็บเลย
มา เร็ว
โอ้ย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 
อ้าว
ตูม
แพนด้าบัง
อุ้ย โตโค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 
ตูม
ตูม
ตูมระเบิดเวลา
เอาตัวอะไรออกไปดีนะ
เออ้
โอ อะไรนี่
เออ
โอ้โอ้โอ้ธาตุไฟ
เอ
<laughs>
ธาตุไฟ
อ
อยากได้โตโกโตโก้
โอ้ยเจ็บเจ็บไปเลยโซโลจูโร่
นกช็อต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 
ไอ้มัน
ควีนบีขอสั่งให้มึงโดนตีทีละหนึ่ง
เฮ้ยชึก
โอ
เย้ย
้
โอ้โดนช็อต
ตีเจ็บ
พี ไอ โดนช็อต
ทำไมเสียงมันเหมือนโดนตูดกูเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หลบหลบหลบ ระเบิดเวลา อ้าไอ้เหี้ยไปไหนไม่รู้ระเบิดเวลากูโอ้
<laughs>
มาเลยระเบิดตูด
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ระเบิดตูดไอ้ขี้ยิงไปไหน
ตินเอาโตโคโตโคมากี่ตัว
ตัวเดียว
เอ้ยถ้ากระสุนหมดแล้วลองปล่อยให้มันเดินไปได้ปะใช้งานจนหมดแล้วปล่อยให้น้องเดินไปเลย
เฮ้ยแม่ง มันก็มันก็ระเบิดตัวเองทิ้งกันดิ
ให้น้องได้เสียสละเพื่อชาติมันแรงมาก
เอ้ยเอออ่ะไปดิ ไหนดูดิดูดิ
ทำไมมันออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆอะ
ดูดิ มัน ระเบิดเวลาไปยังไง ระเบิดตูดปิ๊บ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 เอ
โอ
อ
อู้
โคตรแรงตายห่าเลย ระเบิดเวลา
โดนบอสแค่เก้าเองเมื่อกี้แต่โดนโดนตัวเองอะเก้าร้อยเก้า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  ไม่คุ้มเลย
เพื่อชาติ
นกย่างยิงมันนกย่าง เออมาดิมาดิ ทำไมชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นวะ
มันอัปเดตมาใหม่เป็นภาษาญี่ปุ่นเก็บละ
เอออาริกาโตโกไซมาเจไซมาเซโตโยต้าซูซูกิ เฮ้ยได้แล้วเย
โย
้ วิฮี easy
เฟิร์สคิวอะ
level up แล้วนี่หว่าเย้ แวนเวิร์มเอ๊ะสามารถ craft แวนเวิร์มได้แล้วอ่านแวนเวิร์ม
อยากได้แวนเวิร์มไม่อยากขี่ไอตัวนี้แล้ว
เฮ้ย craft ไอ้นี่ได้แล้วปืนปืนสนใจไหม
เข้าสู่ยุคเดี๋ยวมิ้นสนใจแวนเวิร์มก่อนเพราะว่าแวนเวิร์มมันเป็นยานพาหนะที่ฉันชอบ
เออ แวนเวิร์มด้วยใช่ไหม
แวนเวิร์มมันพ่นไฟได้ด้วยเป็นแบบมอไซค์มีไฟแหว
มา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 
เราจะเป็นเด็กแว้นกันแล้วอะ
เกลียด
หมดยุคจักรยานแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเห็นขึ้นบนต้นไม้
อู้หู
<laughs> ดูดิมิ้นดูบอสเปล่าหน้าตาเป็นยังไง
จ้ะ ไหน ทำไก่ย่างได้ไหม
นี่ ฮิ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 
อุ้ยตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่ากวางปะอุ้ยดูตูด
วี the world
แกดูตูดมันว้าว
แม่ง ว้าว thick boy โอ
เรียกว่าโคตรเซ็กซี่ไปเปล่าเธอ
้ โอ้ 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 ไหนเราจะไปตีตัวไหน รีแลกโวป่ะ
ทีแรกเหลืองอะ
รีแลกลักรีแลกโซลักไดโนเหลืองไปเฮ้ยนี่ไงไดอ๋อเชี่ยแม่งอยู่ๆมาตีกูทำไม ไม
ตองตี้อยู่ตรงไอ้ตัวเหลืองเหรอเย
่เออ ไป let's go ตีบอสกันไดโนเหลือง
้ ต่อ อุ้ย
สวัสดีไดโนเหลือง
ตี้ ไม่นะมินจะเสียโซอี้ไปแล้วเหรอ
ไดโนเหลืองเหรอ ไดโนเหลืองเหรอ
โคตรเด็กแว้นเลยพี่
ไดโนเหลืองไดโนเหลือง
เด็กเอ้ยทำไมมันมึนอ่ะอ้าวมึน เด็กแว้นเหรอมึงอ่ะ
สายฟ้ากับสายฟ้ามันตีกันได้
ได้พี่
ตีโอ้
แต่มันไม่ก็ตีกันไหม
ตีกัน เออ
ป๊อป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 
เออ
ตีความ
เด้งเด้ง อืมโซอี้อืมโซอี้ชาร์จ ยิงยิงอืมระเบิดตูดอืม
โซอี้มันแหก
ไปฆ่ามัน
เอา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 
โอ้ย
มาตีตี้แล้วอ่ะ
โอ้ย ใช้สูตรมิ้นก่อน ปีน
ป๊อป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 ทีละหนึ่งทีละหนึ่งว้าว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 ดูนะเนี่ยดูนะเนี่ยเอาเรื่อง
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไปเลยมิสเตอร์บูชิโด
โอ้ว้าว
โซโลจูโร่ฆ่ามัน อือโอ้ยโซโลจูโร่กูโดนช็อตอีกแล้ว
หนาจัด หนาจัด
โดนระเบิดตูดหน่อยโดนระเบิด
เท่แม่ง
ตูดหน่อย โดนระเบิดตูด
ปลาไหลน้ำแข็งฉันไม่ได้
มันมันบิน
โดนระเบิดตูดบ
เรื่องเลย
กินบอล
ยังไม่เสกปลาไหล
าซูก้า ตู
โอ้
ม
โห เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมา
แม่ง
กระเด็น
ขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> ไปเลยนกย่าง
เฮ้ยตีฟรีปะเนี่ยตีฟรี
นกย่างฆ่ามัน
ตีฟรีตีฟรี
นกตีอย่างเดียว
เออยิง
กระสุน
ยิงถึงปะวะ เฮ้ยถึงอยู่นะ แต่มันจะหลุดลงมาแน่เลย ระวังอ้าวเฮีย
อ๋อ
กูกลัวมันจะบั๊กขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย
อีเวน
ถามจริง
น่ารัก ไอ้เหี้ยมันจะทะลุ
นั่นไงกูว่าแล้ว
<laughs> น่ารัก
แล้วกูจะตามมึงออกไปได้ยังไงอะ
ไม่
วิมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเฮ้ยเราต้องทำตัวเองให้บักเข้าไปเว้ย
มาอยู่ห้องข้างบนน่ะ
<laughs>
มีหน้าต่างตรงนี้เว้ย
<laughs>
พี่ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหม
เข้าไปไม่ได้วะ
ลองขี่กวางตรงนี้ เอ้ยนี่ไงเราบักขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อเหรอ ต้องปาไอ้นั่นเข้าไปในกำแพงก่อนวะ
<laughs> เปล่าเราขี่กวางในกำแพง
พวกกวางมันไปอยู่ในกำแพงได้ไง
เออสุดจัด <laughs> กูจับมันตรงนี้เลย
เย้
ร่วง
เอ้ยได้แล้ว
เอี
<laughs> คำถามคือ
<laughs>
ย
กูจะออกยังไง ตรงนี้มีก้อนหินโอ้นั่นมัน The Void
ฉันเห็นเธอใช่ฉันเห็นเธออยู่ปามาสิตรงนี้เลย
แล้วกวางอยู่ตรงนี้ กูจะออกยังไงแม่งบักกูก็ตามกูบักตามมันมาเนี่ยแหละ
ไหนอ่าสวัสดีตี้สวัสดี
<laughs> ตายเถอะ อ้าวมิ้นอยู่นี้นี่ มิ้นโดดมิ้นลงจากนกดิมันก็จะมันก็จะบักเข้ามา
ใช่แล้ว เอ๊ะ
แล้วพวกเอ็งบั๊กเข้าไปหมดแล้วจะออกยังไง
เออแล้วมิ้นจะ <laughs> ออกยังไง
อ๋อไอ้เหี้ยทีนี้กูตกโลกเลยอ้า
เฮ้ยมิ้นตก The Void นะ
กูอยู่ได้โอ้โห ซ่อนขยะไว้เยอะเหมือนกันนี่เราอ่ะดีนะของเขาเป็นนก
มันมีอะไรอะ
มีปราสาทที่แม่งไม่ยอมดีลีทชื่อตอนคนแก้บั๊กคนแก้บั๊ก นี่ทางนี้ทางนี้
กูบักไปแล้วเนี่ยนั่นมันอะไรนะ
โอ้
What
ไอ้ตี้ยังกลับออกมาไม่ได้
อ้ากูตก
อ่า
The Void อ้าวเฮียเดินได้นี่หว่า
เย้ กูเชี่ยวชาญในการสร้างบั๊กแล้ว
เย
เย้พี่ตอง้ ชาชลา ชาชลา
เย้
เย
สุด้จัด
อาชีพ
เอ้
อาชีพ tester เหมาะกับเธอ
ย สุดยอดเลย ไหนดูดิไดโนเหลือง อูรู
เย้ ตัวอย่างใหญ่
อูรู ตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวใหญ่มาก <chuckles>
ดูหน้ามันเอ๋อมากเลยฮิวช์นี่ไงฮิวช์ฮิวฟักฟัก
มันยังไม่สุก
ฟักแล้ว ปึ้งว้าตัวหาเลยวะเนี่ย
วอมโบคือ
<laughs> น่าเกลียดมากเลย นี่คือ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่คือลูกของ เอ่อมิสเตอร์บูชิโด
บูชิ
กับควีนบี ผสมออกมา ได้อีนี่ ฮึ
อุ้ยน่ารัก
ตัวอะไรอ่ะ
อุ๊ยน่ารัก
โบตา
น่ารักพี่มาดูหน้ามันก่อน
มันน่ารักนะ
น่ารัก ชอบ ชอบ
ไหนไหนเฮ้ยเดี๋ยวมีดอกไม้ด้วยเหรอมีดอกไม้ด้วย
เหมือนแรคคูน
น่ารัก
แรคคูนอะไรสักอย่างอัมโปโบตัน
วอมโบ
เกลียดตรงไหน
โอ้โหเวลสี่ห้า
น่ารักจะตาย ดูดิเชดโด
โอ้ยไดโนเหลืองนู่นน่ะ
เวลสูงอะนะ
Missile Launcher เวลสี่สิบหกเออไป breeding โซโรจูโร่ กับไดโนเหลืองข้ามสายพันธุ์ที่หายจะออกมาเป็นตัวอะไร
ไม่มีของมินมันไม่ขึ้น
<laughs> เฮ้ย บอส บอสวัมโป้ที่ผสมกันได้เมื่อกี้เวลสามแปดอยู่ตรงอยู่ด้านบนของเกาะเวลสาม
วอมโบ
เอาน่ารักชอบ
แปดเลยนะพี่ สามแปด
ชิวๆนะเอานกมายิงมันให้ตูดแตก
นี่ไงอยู่ตรงนี้ อยู่ริมหาดเลย สวัสดีเออ
ฉันเห็นอะไรบางอย่างระเบิดอยู่ตรง
เออ
โดนห้า
เห็น
เออ
หนูเห็นคนตัวเขียวๆกำลังยิงตัวเขียวๆอีกที
เออยิงปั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 ง
หัวโยกเบย
จมน้ำแล้ว
ลงน้ำไปแล้ว
จมน้ำ
เลย
โยนระเบิดไปแล้วตูม
แทงกิ้ง โอ้ยโดนกูโอ้ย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 มา เออระเบิดตูดระเบิดตูด้
โอ บินได้
ระเบิดตูด อืมระเบิดตูด้
โอ
วางเร็ว
โดนทีละหนึ่งไอ้เหี้ย
ตูมตูม
One hour later.
ระเบิดเวลา <laughs> เออเข้าสิบ้แปด
โอ
เรือ
เฮียคุ้มไหมเนี่ย
หนึ่ง ไม่คุ้มเลยยิงรัวๆดีกว่า
โอ้ยนกย่างกูเรียบร้อย
คน
สัตว์ผมหมดแล้ว
โอ้ยธาตุไฟ
ผมไม่เหลือสักตัวแล้ว อืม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 ตีสดนี่แหละ
Six and a half hours later.
นี่ตีสดงดเชื่อเบื่อทวงอือนี่แหละ
จิ้ม จิ้ม
กูยังเหลืออีกสี่ตัว
วิถีคนป่า วิถีคนป่า
โอ้โอ้ค่ะ
ตีมันตีมันไงตีมันไปสักห้าร้อยที
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ใช่
เนี่ยก็ใช้โปเกมอนกัน
<laughs>
ตีกันสดๆนี่แหละ
มาได้ไง
โอ้ยปาไม่ได้
แต่เราต้องทำอะไรสักอย่างขอ
ไม่ได้ว่ะ หรือว่ามันใช้ Mega Sphere ไม่ได้เหรอ ต้องใช้ hyper เหรอมันบินแล้วมันบินแล้ว
สักร้อยหนึ่ง
เย
ร้อยหนึ่ง
่ ผมแทงให้ <laughs> แทงหัวให้ เนี่ยหรือมันหรือมันกำหนดเลยว่าห้ามห้ามใช้บอลนี้
โอเคพี่พี่ พี่พี่ได้
ไม่ได้หลักสิบก็ไม่ได้
ไม่ห้ามใช้บอลนี้
ยากมาก
อ่ะบอลนี้แล้วกัน
ไอ้เหี้ย
บอลแดงเอาได้อยู่แล้ว
มีลูกเดียว
ต้องได้
เรียบร้อย
เอา
อือหูดาก เออ แม่งมูดามูด้ามีประโยชน์เลยโอ้ยกวางโอ้ยมึงจะใช้ skill อลังการทำเหี้ยอะไร มึงหยุดเหี้ยเลือดเหลือหนึ่ง
เหลือ <chuckles>
โอ้ย
ว้า
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงนะตี้
ว
ลูกสุดท้ายแล้ว
หยุดตามพี่แล้ว
ฆ่ามัน
เออ มา สาธุเออเรียบร้อย
ไม่ใช่แมงเลดยากจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ยเลือดเต็ม เลือดเต็มแล้ว
โอ้ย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 
มันแคนเซิลอันนี้ก็คือ
โอ้ย ชิง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอนูบิช
ใช่แล้ว
เนี่ยอนูบิช จะวิ่งไปไหนอนูบิช
แอคแตก วิ่งทานารุโตะ
นะครับของอนูบิช
เอา
อุ้ยครับโคตรไว
มันครับ
โอ้ my god
มันครับมือระดับสี่อ่ะใช่แล้ว
โอ้ เชี่ยครับไวโคตร
โอ้โห ต้องการไฟตรงนั้นใช่แล้ว
ไปเลยอนูบิชมึงถือมึงถือตรงไหนนะไอ้เชี่ยมึงถือตรงไหน
ก
<laughs> มึงกำตรงไหนนะอ่ะปิดคลิปกับการงุนงานของ มิสเตอร์บูชิโด
ก็
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับเกม Palworld อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์กันได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ท่านดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe อะบอก
เออ
อย่าลืมไลค์อย่าลืม subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
ใช่ สับละเอียดเลย
ใช่